สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ สวัสดีลูกเพจแล้วก็ YouTube พี่กัลนมแม่ค่ะ วันนี้มาไลฟ์นะคะ พร้อมสาระความรู้แล้วก็ตอบคำถามอีกเช่นเดิมค่ะ ใครมีปัญหาต้องการปรึกษานะคะ ขอคำถามในไลฟ์สดนี้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่กัลให้ความรู้เสร็จแล้วก็จะเป็นการตอบคำถามนะคะ วันนี้มาพร้อมกับสาระความรู้ วันนี้มาพร้อมกับสาระความรู้เรื่องของที่คุณพ่อคุณแม่ก็มักจะถามพี่กัลมาค่ะ เรื่องของลูกหัวร้อนค่ะ หัวร้อนในที่นี้หมายถึงว่าอุณหภูมิหัวร้อนนะคะ ก็คือหัวร้อนแต่ไม่มีไข้ เกิดจากอะไรแล้วแบบไหนนะคะ ที่ปกติควรไปพบแพทย์ค่ะ พรพันธ์ค่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราเริ่มความรู้กันก่อนเลยค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ อย่าลืมกดแชร์ไลฟ์สดให้กับพี่กัลนะคะ โอเค บางทีอาการหัวร้อนของลูกนะคะ คุณพ่อคุณแม่ก็จะค่อนข้างกังวลเนาะว่าจะเป็นอันตรายไหมนะคะ จะเกิดอะไรกับลูกน้อยหรือเปล่านะคะ คือจะบอกว่าถ้าลูกหัวร้อนไม่มีไข้เนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอื่นได้นะคะ ที่ทำให้ที่เป็นสาเหตุที่ไม่ได้อันตรายใดๆนะคะ ก็คือนะคะ ข้อแรกเลยนะคะ อุณหภูมิที่ห้องที่อยู่นะคะ อุ่นนะคะ หรือค่อนร้อน เออ มันทำให้เด็กบางทีอุ่นมากไป ค่อนข้างร้อนเนี่ยก็ทำให้ศีรษะลูกเนี่ยมีร้อนได้นั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ แล้วศีรษะลูกจะเป็นอะไรที่ร้อนมากกว่าส่วนอื่นของร่างกาย เพราะคุณแม่ก็เลยจะต้องจะมีความกังวลนะคะ ข้อที่สองค่ะ ใส่เสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนาหรืออบอุ่นมากไปนะคะ อย่าลืมนะเมืองไทยเมืองร้อนนะคะ เวลาที่เราแต่งตัวให้กับลูกน้อยต้องคำนึงถึงอากาศด้วยนะคะ ถ้าแต่งตัวให้ลูกน้อยค่อนข้างหนา ลูกน้อยไม่สบายตัวนะคะ โอกาสที่ศีรษะของลูกจะร้อนจัดก็มีสูงนะคะ หรือแม้กระทั่งการที่เราสวมหมวกหรือว่าผ้าห่อตัวที่มีคลุมศีรษะค่ะ มาโดยที่อากาศร้อนด้วย แล้วก็ใส่แบบนี้ด้วยนะคะ ก็จะทำให้ศีรษะของลูกอุณหภูมิสูงกว่าร่างกายค่ะ สาเหตุที่สามนะคะ นอกจากอุณหภูมิห้องที่สูงไปแล้วก็คืออากาศภายนอกที่ร้อนหรืออบอุ่นมากเกินไป และก็การที่แสงแดดส่องที่ศีรษะลูก บางทีให้ลูกนอนแล้วเปิดหน้าต่างใช่ไหมคะ เปิดม่านแล้วแดดส่องอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ข้อที่สี่ค่ะ ตำแหน่งของศีรษะอันนี้หลายท่านอาจจะยังไม่รู้นะคะ กรณีที่ลูกนอนหงายนานๆนะคะ เช่นนอนหลับตอนกลางคืน ศีรษะของลูกจะร้อนขึ้นได้โดยไม่มีไข้ อ่า นะคะ ที่คุณแม่คุณพ่อชอบถามกันมาคือ ลูกนอนแล้วหัวร้อนเพราะอะไรทั้งๆที่ไม่มีไข้นะคะ สาเหตุที่ห้า ความเครียดและการร้องไห้ค่ะ การร้องไห้และความเครียดของทารกจะทำให้อุณหภูมิร่างกายสูงขึ้นนะคะ เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงทางชีวเคมีภายในร่างกายของลูกน้อยนั่นเองค่ะ อุณหภูมิจะสูงขึ้นชัดเจนที่บริเวณศีรษะและก็หน้าผากนั่นเองค่ะ อ่า สาเหตุที่หกค่ะ การงอกของฟันค่ะ การงอกของฟันก็จะทำให้อุณหภูมิร่างกายเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะ โดยเฉพาะบริเวณใบหน้าแล้วก็ศีรษะ ถ้าลูกของคุณแม่หัวร้อน ศีรษะร้อนเนาะ แล้วก็มีอาการเหมือนฟันจะขึ้น มีตุ่มสีขาวในเหงือกนะคะ น้ำลายไหลเยิ้ม คันเหงือกอะไรเงี้ย ก็สันนิษฐานได้เลยว่าเกิดจากการฟันจะขึ้นนะคะ สาเหตุที่เจ็ดค่ะ กิจกรรมทางกายของลูกนะคะ เวลาที่ออกกำลังกายทั้งผู้ใหญ่ผู้เด็กนะคะ ก็จะทำให้อุณหภูมิกายสูงขึ้นเนาะ ทีนี้ทารกที่มีอายุประมาณแบบวัยคลานวัยเดินนะคะ ที่แบบออกกำลังกายเยอะๆอย่างเงี้ย ก็จะทำให้อุณหภูมิศีรษะสูงขึ้นได้เมื่อมีการทำกิจกรรมพวกนี้นะคะ และก็สาเหตุที่แปดค่ะ ยาบางชนิดจะรบกวนการควบคุมอุณหภูมิของร่างกาย อาจเพิ่มอุณหภูมิของบริเวณร่างกายของลูกน้อย แล้วก็ศีรษะของลูกน้อยได้ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเราจับและหัวลูกร้อนจะทำยังไงดีนะคะ อันดับแรกสิ่งที่ต้องทำคือ อันดับแรกนะคะ คือให้เราวัดไข้ก่อนนะคะ วัดไข้ถ้าอุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะคะ อ่า อย่างนี้ลูกน้อยของเราก็ไม่มีไข้นะคะ อย่าลืมนะเด็กอ่อนพี่แกแนะนำเสมอว่าสิ่งที่ต้องมีคือเรื่องของปรอทวัดไข้ควรมีติดบ้านนะคะ ถ้าวัดไข้แล้วไม่มีไข้ก็แสดงว่าอาจจะเกิดจากสาเหตุที่พี่กันกล่าวมาข้างต้นนะคะ ที่อุณหภูมิของศีรษะของลูกร้อนขึ้นได้นะคะ และหลังจากที่วัดไข้เสร็จสิ่งที่ต้องทำถ้าไม่มีไข้นะคะ ก็คือหนึ่งตรวจสอบนะคะ ว่าลูกเนี่ยแต่งตัวเหมาะสมหรือเปล่า แต่งตัวแบบหนาเกินไปหรือเปล่า หนายังไม่พอห่มผ้าห่มอีกแบบนี้เป็นต้นนะคะ ถ้าอากาศเย็นแล้วอยากให้ลูกอบอุ่น เราสามารถแต่งตัวให้ลูกหรือว่าใช้ผ้าห่มเนี่ยได้แต่ขอเป็นเสื้อผ้าผ้าห่มที่แบบมีการระบายอากาศได้ดีนะคะ หรือบางครั้งนะคะ การใช้เปลคาร์ซีทรถเข็นนะคะ ก็ต้องดูนะคะ ถ้าลูกนั่งอยู่ในรถเข็นคาร์ซีทแล้วแบบโอ้ยหัวร้อนเลยนะคะ อย่างเงี้ยต้องเลือกที่แบบระบายอากาศได้ดีนิดนึงนะคะ เวลาใช้ของใช้พวกนี้นะคะ เตียงเปลที่ใช้ก็ต้องระบายอากาศได้ดีนะคะ ข้อที่สองค่ะ หลังจากเราตรวจสอบการแต่งกายของลูก แล้วก็สิ่งที่ลูกอยู่แล้วนะคะ ก็ต้องดูอุณหภูมิห้อง แน่นอนก็ดูว่าอุณหภูมิห้อง ต้องดูว่าอุณหภูมิห้องนะคะ เอ่อ สูงเกินไปหรือเปล่า ร้อนเกินไปหรือเปล่า ถ้าร้อนเกินไปนะคะ ก็เปิดแอร์นะคะ ได้นะคะ เลี้ยงเด็กอ่อนสามารถเปิดแอร์ได้นะจ๊ะ อุณหภูมิประมาณ ยี่สิบห้า องศานะคะ ถ้าไม่เปิดแอร์ก็ต้องเปิดพัดลมให้ ให้อากาศระบายดีนะคะ สาม คือตรวจสอบสภาวะที่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือตรวจสอบตามสาเหตุที่พี่กันกล่าวมานะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แปดข้อนั้นนะคะ ลูกกินยาอะไรไปหรือเปล่านะคะ ทีนี้ค่ะ สมมุติว่าลูกของเราเนี่ยหัวร้อนไม่มีไข้ ตรวจสอบทำปฏิบัติตามที่พี่กันบอกแล้ว แล้วแบบไหนคะที่พี่ผิดปกติหนูควรพาลูกไปหาหมอ อันนี้พี่กันก็มีมาฝากนะคะ จะได้นำไปประเมินค่ะ หนึ่งคือศีรษะลูกเนี่ยหรือหัวลูกเนี่ยร้อนอยู่หลายวันเลยไม่มีทีท่าจะลดลงทั้งๆที่เราก็ปรับทุกอย่างแล้ว อุณหภูมิห้องเสื้อผ้านะคะ สองค่ะ ถ้าอา อายุลูกน้อยกว่า สาม เดือนแล้วลูกหัวร้อนมากๆ อันนี้ก็แนะนำว่าลองไปปรึกษาหมอนะคะ สาม นะคะ ก็คือลูกกินยาบางชนิดแล้วมีอาการหัวร้อนมากนะคะ สี่ ค่ะ ลูกมีอาการติดเชื้ออื่นๆ และแสดงอาการให้เห็น เช่น อาเจียนท้องร่วงนะคะ ห้า นะคะ ลูกกินนมได้น้อยลงนะคะ นอนหลับไม่สนิท หรือว่าดูไม่สบายตัวนะคะ ซึมนะคะ หก ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องของฟันขึ้นใช่ไหมคะ ถ้าเห็นว่าเหงือกของลูกเนี่ยมีบวมแดงหรือมีเลือดออกแบบนี้ก็ต้องไปพบแพทย์นะคะ และเจ็ดค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ ลูกมีอาการบ่งบอกถึงภาวะขาดน้ำ ปัสสาวะสีเข้ม น้ำตาไหลขณะร้องไห้ ผิวหนังและปากแห้งนะคะ แบบต้องไปพบแพทย์นะคะ สรุป อ่า เดี๋ยวสรุปสาเหตุทั่วไปของการที่ลูกศีรษะร้อนนะคะ แล้วไม่มีภาวะไข้อุณหภูมิไม่เกิน สามสิบเจ็ดจุดห้า องศานะคะ ก็ให้ดูสาเหตุต่างๆ ตามที่พี่กัลกล่าวไปนะคะ ดูแลเปลี่ยนพยายามปรับอุณหภูมิห้อง ดูเรื่องของเสื้อผ้าให้ระบายอากาศได้ดี ถ้าลูกอยู่ในเปล คาร์ซีท รถเข็น แล้วหัวร้อนก็เอาออกมานะคะ เพื่อให้ระบายอากาศดีขึ้น อ่า นะคะ ทำแบบนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ดูว่าอาการหัวร้อนดีขึ้นไหม ถ้าหัวร้อนดีขึ้นก็ไม่ต้องกังวลใดๆนะคะ แต่ว่าถ้าหัวร้อนมากขึ้น มากขึ้น มากขึ้น แล้วก็มีอาการตามที่พี่กัลกล่าวไป เรื่องของเมื่อไหร่ควรไปพบแพทย์ อันนี้ก็ให้ไปหาหมอได้เลยนะคะ โอเค สำหรับความรู้สั้นๆในวันนี้นี้หมดเวลาแล้ว ขอบคุณนะคะ ทุกการไลค์การแชร์ค่ะ วันนี้พี่กัลไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ